ถ้าเกิดต้องยกให้จริงก็ต้องยกให้ก้อย เพราะผมเป็นหนี้บ้านอยู่อีก15 ล้าน หนี้บ้านนะ ผมเป็นหนี้15 ล้าน ไอ้เมาส์มันจะผ่อนไหวเหรอ แม่ผมจะผ่อนไหวเหรอไม่งั้นก็โดนยึดผมเสียค่าอินทีเรียไปแล้ว คนเดียวที่ผ่อนไหวก็น่าจะเป็นก้อย
แต่เขาก็มีบ้านเขาเองแล้วนะ
เขามีบ้านเขาเองแต่ว่าเงินเขาเนี่ยเยอะกว่าแม่ผม เยอะกว่าไอ้เมาส์เยอะกว่าผมก็ต้องยกให้เขาถ้าผมเป็นอะไรไป ของผมเองอ่ะ2.4 ล้านครับแต่ว่าของเมาส์ของแม่รวมกันก็ประมาณ5 ล้านกว่าบาท
โอ้รวมๆกันก็เกือบ10
ก็นี่ครับถ้า
ทั้งบ้าน
ผมไม่ได้รวมดอกเบี้ยครับพี่เพราะว่าถ้าเกิดรวมดอกเบี้ยได้10 กว่าล้านแต่ว่าอันนั้นมันคือมันไม่ได้ได้อยู่แล้วไง
เออ
ก็เลยเอาแค่ทุนที่เราควักไปดีกว่าครับเป้
ย้อนกลับไปวันที่เราบอกว่าให้เวลา15 วันแต่มันเกินมาจะเดือนนึงแล้วเขายังมีปฏิกิริยาตอบกลับ
คือผมมันไม่ได้ตามเรื่องนี้เลยครับผมให้เมาส์กับแม่แล้วก็ทนายเป็นคนตามครับพี่เพราะว่าผมไม่อยากเครียดละ ผมไม่ชอบเครียดไง
แต่ไม่ได้ไปอัปเดตกับแม่หรือกับทนาย
ไม่เลยพี่ผมไม่อยากเครียดละถ้าได้ก็คือได้ถ้าไม่ได้ก็ต้องถามเมาส์กับแม่ครับ
มีความหวังอยากได้
ความหวังอยากได้คืนมันก็มีความหวังอยู่แล้วแต่มันก็ไม่ได้หวังแบบขนาดแบบ 50% 100% ไง
ทำไมแล้วทำใจไหมว่าทำไมไม่ได้คืน
ก็ทำใจว่าปีนี้ทำงานฟรีทั้งปีหนึ่ง
แหมปีนึงหรอก
ทำใจเลย จริงๆเนี่ยผมคิดเลยผมต้องไปถ่ายรายการ100 กว่าครั้งอะว่าจะได้เงินคืนอะ
จริงเหรอคำนวณขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมคิดอย่างนั้นจริงๆแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วเราก็ยังไม่ตาย
ทำไมคิดบวกอะ
ครับพี่ ก็ไม่รู้จะเครียดไปทำไมอะเราก็ยังมีชีวิตอยู่
ไม่แต่ความคืบหน้าคือทางเจ้าที่เขาก็ไม่ได้บอกเราว่ามันจะสามารถตามจับหรือเอา
ผมมันไม่ค่อยอยากไปคุยกับพี่ๆเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยเพราะว่าผมมันติดเล่น ผมติดเล่นพอผมพูดติดเล่นแล้ว ผมพูดติดเล่นแล้วทนายด่าผม เดี๋ยวรูปคดีมันเปลี่ยนไงผมไปพูดเล่นพูดอะไรเงี้ยก็เลยอ่ะถ้าเรื่องพาร์ทจริงจังให้ทนายเมาส์แม่เป็นคนจัดการนะผมไม่อยากเครียดครับชีวิตพี่ระวังนะเนี่ยระวังนะอย่าไปลงทุนอะไรนะ เพราะว่าไม่มีอยู่จริงหรอก
เออ
ที่ฝากเงินแล้วจะรวยขึ้นไม่มีทางโดนหลอกทั้งนั้น
จะระวังอะไรไม่มีอยู่
ในวง
พี่คนโดนหลอกเยอะนะตั้งแต่ผมพูดไปอะคน DM มาหาผมเยอะมากนะแต่เขาไม่กล้าพูดเพราะเขากลัวแม่เขารู้กลัวพ่อเขารู้กลัวเพื่อนด่าว่าโง่แต่จริงๆคนโดนหลอกเยอะมาก
บางคนเอาเงินเก็บทั้งชีวิตมาใช้อะไรเงี้ย
โอ้น่าสงสารมีเยอะ
แล้วอย่างนี้คือตอนนี้คืออย่างตัวเราเองเวลาใครมาชวนอะไรตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ไม่เอาเลยอย่ายุ่งไม่ทำอะไรทั้งนั้นไม่ทำอะไรทั้งนั้นเลยใช่
ใครชวนลงทุนอะไรก็ไม่เอาเลยเหรอ
ผมด่าด้วยใครชวนอะ ไม่เอาครับไม่ยุ่งครับ
คือทำเองคนเดียวดีกว่าสบายใจ
ก็กลับมาถ่าย YouTube ของเราเหมือนเดิมดีกว่า กลับมาถ่ายรายการของเราเหมือนเดิมดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าสมมติว่าอยากจะทำธุรกิจขึ้นมาสักอย่างหนึ่งจะทำเองแล้วไม่ไปลงทุนกับใครแล้ว
ถ้าลงทุนก็จะลงทุนกับโกบอยครับแค่2คนครับเพราะว่าเราทำ YouTube ด้วยกันมาครับถ้ากับคนอื่นก็ไม่ค่อยอยากทำครับ
ไว้ใจแค่คนเดียว เออ
แต่ YouTube ก็ยอดตกช่วงนี้
นะ
คนดูน้อยมากเลยอะไปดูช่องแจ็คแฟนฉันหมดแล้ว
เออ ไม่เราทำยังไงอะเราก็เอาแจ็คแฟนฉันมาออกรายการเราดิ
<laughs> โอ้ยเขาคิวไม่ว่างไงเขามาไงช่วงนี้เขามีเพลงสะบัดขุยไง
อ๋อ เออ
เราก็ติดต่อเขาไงบอกแจ็ค มาเพิ่มยอดวิวให้หน่อยเพื่อนแจ็คบอกโอ้ยคิวจะไม่ว่างเลยอะนี่
เออ ต่างกันเลย
ครับพี่ เขาไม่คิดค่าตัวครับแต่ว่าไหนๆจะออกด้วยกันทั้งทีเดี๋ยวรอมีลูกค้าครับเดี๋ยวค่อยไปออกกันด้วยกันทีเดียว
อ๋อเราลูกค้าจ้างลูกค้าเข้าได้
ใช่ ใช่ครับเขาไม่รู้ตัวแต่เป็นการบังคับไว้
เออ
เพราะไม่งั้นบ้านโดนยึดแน่
เออ
นี่เราบอกเขาแล้วเหรอบอกแบบจริงๆจังๆเลยว่าจะยกให้เขาอะ
หรือ ก็ ถ้าพูดซ้ำอีกทีหนึ่งถ้าตายบ้านยกให้ก้อย
เอออันนี้คือเขารับรู้เราบอกเขาแม้ว่าเราพูดคำนี้ไปเรื่องนี้ไป
พูดจริงพูดจริงพี่แจ๊กกะลีนเพราะว่าเป็นหนี้บ้านแม่ผมไม่มีตังค์อ่ะเอาผมต้องผ่อนบ้านเดือน 4-5 หมื่นอ่ะ
เออ
แล้วแม่จะขอตังค์ผมอยู่เลยอ่ะ จะผ่อนได้ไง
เออ อืม
เขาก็ต้องเอาสิเพราะว่าบ้านเขาเป็นคนเลือก
อ๋อ
ไอ interior เขาก็เป็นคนเลือกหมดผมแค่เป็นคนจ่ายตังค์
อ๋อคือเรือนหอเนี่ยแต่ว่าเรือนหออะไรอันเนี้ย
คือยังไม่ใช่เรือนหอพี่แต่ว่าเวลาผมซื้อบ้านเนี่ยผมก็ให้ก้อยเลือก
อ่า
ทำ interior อะไรก็ให้ก้อยเลือก
เออ
ผมก็มีหน้าที่ไปจ่ายตังค์อย่างเดียว
เอออ่ะแล้วถ้าวันหนึ่งแต่งงานกันทำไงอ่ะ
ถ้าวันหนึ่งแต่งงานกันก็มาอยู่บ้านหลังนี้
เออก็เรือนหอนั่นแหละ
ถ้าวันหนึ่งนะ
เออทำไมเร็วนี้มันไม่ดีเหรอเลี้ยง
เอาก็เดี๋ยวไปพูดชัวร์ๆแล้วเอาสมมติถ้าวันหนึ่งไม่ใช่ไอ้นิกกี้เป็นไงขี้โม้อีกแล้ว
ก็ใช่ไงพูดไปเลยให้มันหลักฐานมัดตัวเรา
คนนี้มาออกกล้องเลย คนนี้เลย
พูดไปเลย
นี่
เราพูดไปเลยนิกกี้
ฮะ
พูดไปเลย
ไม่ได้ไปพูดเลยไม่ได้เดี๋ยวคนชอบหาว่าโอ้ยนิกกี้หลงแฟนว่าอะไรเงี้ยไม่ได้
เราไม่ได้หลง
ครับพี่ เราก็ข้างรักอยู่แล้วเพราะเรามีแฟนดีไง
นี
ใช่ไหม่พี่เรามีแฟนดีเราก็ต้องรักแฟนเราไง
เออ
โอ้โหดีทุกเรื่อง
สาธยายนิดนึงสัก
ดีทุกอย่างเขาใส่ใจเหมือนวันเนี้ย
อืม
เมื่อวานเขาถามผมว่าพรุ่งนี้มีงานที่ไหน
อืม
ผมบอกว่าเซ็นทรัลเวิลด์
เออ
เขาบอกว่าไม่ใช่ งานเมเจอร์รัชโยธิน
นี่
เขาใส่ใจเราเห็นไหมล่ะ
เออ แล้วเขามาไหมวันนี้
ถ้าเกิด เขาไม่มาเพราะ6ฉากไม่ยอมปล่อย พอนักแสดงติดโควิดเยอะไม่มีใครเล่นแล้ว ก้อยเลยต้องเล่นแทนเรื่องจริงตุ๊กกี้กักตัวตอนนี้เขาก็ดีอ่ะ
เออ
เขาก็ดีกับเราทุกอย่างอ่ะ
เขาก็เรียกทั้งพี่เรียก
เรียกทั้งพ่อแล้วก็เรียกทั้งเพื่อน ยกเว้นผัวเดียวจะไม่ได้เรียก
เราอยากให้เรียกไหม
<laughs> อย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่เดี๋ยว ผมไม่เป็นไรหรอกแต่ผมกลัวเขาเสียลุกอย่าให้เขาเสียลุกเลยเขาดีๆอยู่ อะไรนะครับ
จะไม่ยอมเสียคนนี้ไปแล้ว
ถ้าทำได้นะพี่
อยู่ที่ตัวเราด้วยไหม
ก็อยู่ที่ตัวเราแต่ว่าใครโว้เมื่อกี้
ตกใจไงตกใจ เพราะว่าปีที่แล้วเราหมักหนักแน่นว่าคือคนนี้แต่งแน่
ก็คือคนนี้แต่ว่าพี่เคยเห็นพวกดาราพูดเยอะๆป่ะล่ะแล้วสุดท้ายมันไม่ใช่ไงก็อย่าพูดเยอะดีกว่า
แต่เราก็ผ่านมาแล้วนะ
ฮะ
เราเองก็ผ่านมาแล้ว
ผ่านมาแล้วผ่านเรื่องอะไร
แบบเรื่องความรักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีภูมิต้านทานแล้วไง
ใช่ครับพี่ใช่ครับ ใช่ครับ
พูดไปเลย
ฮะ นี่พี่เลยพี่แจ๊กกะลินวันนี้ไม่พูดอะไรเลยเหรอ วันนี้เงียบมากเลยอะ
ไม่ทันสนุกแล้วจะไปแล้ว
เอาไปเลยกินข้าวเลย
เดี๋ยวก่อนอ่ะแล้วตอนนี้ก็คือผ่านทุกอย่างหมดแล้วทั้งสองบ้านโอเคก็เห็นไปมาหาสู่กัน
ใช่ครับพี่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะครอบครัว happy ทั้งคู่
ครอบครัวก็ happy ทั้งคู่ครับแม่น้องก้อยก็น่ารักครับแม่ผมก็ชอบเขาครับ
ช่วงชีวิตดีๆเนอะ
ก็ถือว่าเป็นชีวิตที่โอเคอยู่ครับตอนนี้ รายได้ถ้ายอดวิวก็ลดลง 50-60% นะพี่
เยอะขนาด
ใช่ครับเพราะว่าเมื่อก่อนนะทำอะไรก็คนดูเป็นล้านเนี่ย
เวลาตอนนี้เหลือ
แต่เดี๋ยวนี้บางคลิปมันเหลือ 200,000 เหลือแสนกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอตกเร็วเราก็ดีพี่เราได้รู้ตัวเร็วไงว่าเฮ้ยเราเริ่มห่วยแล้วนะ เราแบบว่าต้องไปปรับปรุงตัวแล้วนะคนอื่นเขาดีกว่าเราหมดแล้วนะอะไรเงี้ยพี่ก็ดี
มันด้วยสาเหตุอะไรมันทำไมมันถึงตก
คนเบื่อด้วยพี่
คู่แข่งเยอะด้วยไหมเพราะคนมาทำหมด
เดี๋ยวนี้พี่ตอนนี้เพื่อนเพื่อนดาราก็ทำหมด นอกจากเพื่อนเพื่อนดาราทำแล้ว FC ที่คอมเมนต์น่ะ
เออ
ก็ยังทำ YouTube เผลอๆพี่ก็ทำอันเนี้ย เดี๋ยวก็ไปลงช่องกันแล้ว เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวไปลงช่องแล้วนี่ลงช่องกันแล้วแล้วลงกันทีเนี่ยหมดเนี่ย แล้วพอผมลงอ่ะเขาก็แบ่งไปดูเรียบตรงนี้หมด ยอดมันก็ตก
มีเคยเข้าไปขอ
แต่ว่าเราลงมันเป็นคอนเทนต์ของเราไงมันเป็นคอนเทนต์ส่วนตัวที่แบบไม่ได้มีช่องอื่นมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับพี่
เรามีแผนมาที่จะพลิกวิกฤตให้มันเป็นโอกาสที่แบบว่าต้องทำยังไงให้กลับมาเป็นเจ้าพ่อเหมือนเดิม
ก็ใช่พี่ผมก็คิดอยู่เรื่อยๆครับแต่ตอนนี้วันนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับยอดเริ่มขึ้นแล้วครับ
มีไปอ้อนวอนเพื่อนๆดาราบ้างไหมว่าเฮ้ยเอาหยุดทำได้เหอะไม่ต้องทำไม่ต้องทำเลยไม่ต้องแข่งกัน
เฮ้ยมา collab กับเราหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ ขอเถอะนะเพื่อนๆดาราทุกคน ไปรับรายการไปถ่ายละครเหมือนเดิมดีแล้ว อย่ามาทำ YouTube เลยมันไม่รวยหรอกอย่ามา
ไม่รวยอะไรทำไมเรารวย
มันไม่
20 ล้าน
เอาก็ไม่รวยได้ไงเมื่อก่อนทำคนเดียวอ่ะ ตอนนี้แบ่งกันแล้วไง